สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
เปิดคำทำนายโหรวารินทร์ปี 2567 ฟังแล้วขนลุกทุกเรื่อง ที่ข่วงพระเจ้าล้านนา ตำบลหนอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายวารินทร์ บัววิรัตเลิศ หรือโหรวารินทร์ โหรชื่อดังเจ้าของฉายาโหรคมช. ประธานมูลนิธิ อาจารย์วารินทร์ บัววิรัตเลิศ และประธานมูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนา นำนิมนต์พระสงฆ์ประกอบพิธีทำบุญและไถ่ชีวิตโคกระบือ เนื่องในวันกองทัพไทย และปฐมฤกษ์เปิดสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองล้านนา ในพื้นที่ของข่วงพระเจ้าล้านนา คำทำนายของโหรวารินทร์ในปี 2567 ภายหลังที่เสร็จสิ้นภารกิจต่างๆแล้ว เมื่อสอบถามถึงสถานการณ์และเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยนั้น ทางโหรวารินทร์เปิดเผยว่าเบื้องต้นยังคงยืนยันตามนิมิตที่ตัวเองนั้นได้เคยบอกไว้ตั้งแต่ปลายปี 2566 ที่ผ่านมาว่า เมื่อย่างเข้าสู่ช่วงปีใหม่ 2567 แล้ว หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นตามลำดับไปสู่ยุคศิวิไลย์ คำทำนายเรื่องของการเมืองจับตา ผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏ สำหรับการเมืองนั้นโหรวารินทร์ระบุว่าผู้นำประเทศและรัฐบาลในปัจจุบันนั้น แม้จะทำดีอยู่แล้ว แต่ยังไม่ดีที่สุดและยังไม่ใช่ผู้นำประเทศตัวจริง ที่จะนำพาประเทศไทยนั้นไปสู่ยุคศิวิไลย์โดยมองเห็นว่า หลังจากเดือนเมษายน 2567 เป็นต้นไป ผู้นำที่แท้จริงที่มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพร้อมกับคณะบุคคลผู้บริหารใหม่ ซึ่งในการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวนี้จะเป็นไปด้วยความยินยอมพร้อมใจร่วมกันของทุกฝ่าย และปราศจากความขัดแย้งหรือความรุนแรงเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญทั้งนี้ยังไม่ขอระบุว่าผู้นำตัวจริงที่ว่านี้เป็นผู้ใด บอกได้เพียงแต่ว่าเป็นผู้ชาย เวลานี้อยู่ในประเทศไทย และเป็นคนที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้วคำทำนายปี 2567 มังกรไฟบรรลัยกัน เปิดคำทำนายซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ปี 2567 ที่พยากรณ์เอาไว้ว่าเป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหลความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการวงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิงการล่มสลายทางเศรษฐกิจการเงินการธนาคารการประกันเกิดความแตกแยกในสังคมวงการเมืองระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะมีผลกระทบที่จะสร้างความรุนแรงสร้างความโกลาหลสร้างความไม่ไว้วางใจให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทยตรงกับวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ปีขานธาตุน้ำปะทะปี 2567 เป็นปีมังกรไฟบาลัยกันทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางด้านของการเมืองงานราชการต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกันบ้านเมืองก็วินาศที่ก่อให้เกิด การปะทะเกิดขึ้นสาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกายดวงการเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านของความแตกแยกทางการเมืองปี 2567 ผู้นำประเทศไทยตกดวงชะตาศัตรูส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาลจนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคันซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่ออาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตาม เกณฑ์ดวงชะตาบ้านเมืองหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองถ้ามีการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคันจะส่งผลดีก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกวุ่นวาย เกิดการปะทะเกิดขึ้นระหว่างประชาชน ปัญหาความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นนั้นทั้งภายในประเทศและต่างประเทศสารพัดเรื่องส่งผลให้กระทบอันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการค้าการขายล่มสลายเกิดภัยพิบัติก่อให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นอุทกภัยวาตภัยดินถล่มน้ำท่วมสึนามิเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ไฟบรรลัยกันเกิดการปะทุรุนแรง ทั้งสงครามการเมืองและสงครามประชาชนก่อนอินเทอร์เน็ตจะล่มให้รีบถอนเงินสงครามจะลุกลามแรงขึ้น ย้อนคำทำนายหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจเผยคำทำนาย หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจหมอดูชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทยได้เผยคำทำนายเอาไว้ว่า สงครามตะวันออกกลางจะรุนแรงขึ้น จากบทความที่แล้วที่บอกแล้วว่า ถ้าประเทศอิสราเอลนั้นบุกเลบานอนเมื่อไหร่สงครามจะรุนแรงขึ้นนักรบตะวันออกกลางจะรวมตัวกันหลายกลุ่มหลายประเทศเข้าทำสงครามกับอิสราเอลเรียกว่าอิสราเอลนั้นจะถูกแขกรุมกินโต๊ะตอนนี้นะหลายประเทศนั้นได้เตือนพลเมืองของตนให้รีบออกจากประเทศเลบานอนโดยด่วนและมีตอนหนึ่งในบทความที่แล้วว่าให้จับตามองประเทศตุรกี อาจจะถอนตัวจากกลุ่มชาตินาโต้ ณ เวลานี้ประเทศตุรกีนั้นเริ่มออกตัวแรงหันมาปกป้องชาวปาเลสไตน์และชาติอาหรับ ถ้าตุรกีไม่ลาออกจากชาตินาโต้ก็อาจจะถูกกลุ่มชาตินาโต้นั้นขับออกจากกลุ่มก็เป็นได้เหมือนกัน และคาดว่าอาจจะมีอีกอย่างน้อยหนึ่งประเทศที่จะ ออกจากชาตินาโต้เหมือนกัน สงครามตะวันออกกลางที่ปะทุขึ้นในครั้งนี้ ถ้าประเทศสหรัฐอเมริกาและอังกฤษไม่สามารถห้ามอิสราเอลให้หยุดการบุกประเทศเลบานอนได้ สงครามตะวันออกกลางนั้นจะทวีความรุนแรงขึ้น อาจจะกลายเป็นชนวนที่ก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3ตามมา แต่ถ้าอิสราเอลนั้นยอมทำตามที่สหรัฐอเมริกาและอังกฤษขอให้หยุดการโจมตีประเทศเลบานอน เชื่อว่าสงครามจะหยุดชั่วคราวเท่านั้น ไม่ใช่หยุดแบบสงบไปเลย คาดว่าสงครามมันจะเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งอย่างแน่นอน สหรัฐอเมริกาตีสองหน้า หน้าหนึ่งให้ยุติศึก แต่อีกหน้าหนึ่งนั้นกลับหนุนอิสราเอลนั้นให้ทำสงครามอยู่เบื้องหลัง สงครามโลกครั้งที่3ไม่ได้เกิดขึ้นจากประเทศรัสเซียที่รบกับยูเครนอยู่ในขณะนี้ สงครามโลกครั้งที่3มันเกิดขึ้นจากประเทศตะวันออกกลาง ลามไปหลายชาติในตะวันออกกลาง ฐานทัพสหรัฐที่ตั้งอยู่ในตะวันออกกลางหลายประเทศ จะถูกก่อวินาศกรรมหรือ ถูกโจมตีอย่างหนัก คิดว่าจะมีมือที่3สอดแทรกเข้ามาร่วมในการสนับสนุนการทำสงคราม รอดูว่าประเทศตุรกีจะส่งอาวุธและเครื่องบินไปช่วยนักรบตะวันออกกลางหรือไม่ หรือถ้าสหรัฐอเมริกาส่งอาวุธให้กับอิสราเอลนั้น ถ้ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดส่งอาวุธให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง นั่นแหละฝ่ายสงครามจะลุกรุนแรง ไปทั่วตะวันออกกลาง ประเทศตะวันตกและประเทศยุโรปหลายประเทศจะโดดเข้ามาร่วมทำสงคราม ประเทศรัสเซียประเทศจีนและชาติพันธมิตรอีกหลายประเทศจะร่วมทำสงครามกับชาตินาโต้ขอให้จับตาดูประเทศอินโดนีเซียให้ดีว่า ประเทศอินโดนีเซียนั้นจะอยู่ฝ่ายไหนแต่คิดว่าเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นประเทศอินโดนีเซียนั้นจะอยู่ฝ่ายชาติตะวันออกกลางอินโดนีเซียกำลังจะย้ายเมืองหลวงไปที่ใหม่เร็วๆนี้